สวัสดีครับทุกคนผมช่างเกียรตินะครับวันนี้จะมาอัปเดตตัว xmax นะทุกคนที่หลายคนอาจสนใจนะที่ทำคลิปที่ช่างเกียรติทำคลิปไปนะวันนี้มีการรื้อเจ้าตัวเครื่องออกเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็มีการเห็นตัวเลขของเจ้าตัวเพลาแล้วนะแล้วก็เอาไปคำนวณลบกับเจ้าตัวเลขที่ก้านนะก็จะสั่งเป็นเบอร์ตัวชาร์ปมาได้นะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะสำหรับ xmax 300 นะพอแยกออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับที่เพื่อนเห็นอยู่นี้เป็นเครื่องของ xmax 300 นะทุกคนตอนนี้ช่างกิจได้ทำการแยกออกทั้งหมดแล้วนะแยกเกือบทุกชิ้นเลยนะไม่รู้จะประกอบเข้าได้หรือเปล่านะครับคันนี้อาการค่อนข้างหนักนะทุกคนนี่คือตัวถังของเขานะ ชาร์ปละลายนะชาร์ปละลายก้านติดนะก็เลยทำให้มีการ รื้อที่เยอะแล้วก็ซ่อมที่เยอะนะตัวนี้เป็นเรือนนะทุกคนเรือนเขาก็อยู่กับตัวรถนะช่างกิจไม่ได้ถอดนะตัวนี้เป็นเรือนลิ้นเร่งนะครับสำหรับของ xmax 300 นะตัวถังเขาก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันทีนี้ทุกคน เครื่องยนต์นี่เลยเป็นเครื่องยนต์ของ xmax 300 นะตัวนี้ผ่าเรียบร้อยนะทุกคนแยกแข้งซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับตัวอะไหล่ต่างๆแยกนะแยกออกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า วิธีการคำนวณหรือว่าการดูตัวเลขต่างๆในการคำนวณตัวนี้จะมีข้อยากหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันจะไม่เหมือนรถทั่วไปนะถ้ารถทั่วไปเนี่ยถ้าลูกสูบติดก้านติดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนก้านอะไรอัดก้านใหม่อะไรก็เสร็จเรียบร้อยนะแต่ตัวนี้จะต้องคำนวณหาตัวเลขนะเพราะว่าเจ้าตัวชาร์ปของ xmax 300 เนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด4เบอร์นะเราต้องหาคำนวณให้ตรงเบอร์นะถึงจะ ไม่มีปัญหานะถ้าเราใส่เบอร์อื่นเนี่ยอาจจะเกิดเครื่องเสียงดังได้นะครับทั้งการคำนวณเจ้าตัวชาร์ป ของก้านและก็ตัวแบริ่งซ้ายขวานะของ xmax นะตัวนี้ก็ต้องมีการคำนวณนะเดี๋ยวช่างเกียรติจะมาไล่ให้ดูว่าแต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการดูตัวเลขวิธีการคำนวณ จะดูตรงไหนนะเดี๋ยวช่างกิจจะบอกนะครับเดี๋ยวจะพามาดูตัวเครื่องก่อน นี่คือ ฝั่ง สายพานนะทุกคนฝั่งสายพานแข็งฝั่งสายพานนะเลือกมาก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับรถที่เป็น automatic จะมีความซับซ้อนค่อนข้างที่จะเล็กหน่อยนะทุกคนค่อนข้างที่จะน้อยนะถ้าเมื่อเทียบกับรถเกียร์นะรถเกียร์เนี่ยช่างเกียร์ต้องบอกว่ามีกลไกที่เยอะกว่านะส่วน automatic เนี่ยจะไม่ค่อยมีกลไกมากสักเท่าไหร่นะแต่ xmax จะพิเศษกว่าเขาหน่อยก็จะมี การคำนวณต่างๆในการเปลี่ยนตัว ชาร์ปหรือว่าตัวแบริ่งต่างๆก็จะมีการคำนวณนะครับ ตัวนี้เป็นโซ่นะทุกคนเป็นโซ่ เส้นเล็กเส้นสั้นนี้ตัวนี้เป็นโซ่ปั๊มน้ำมัน เครื่องนะทุกคนเป็นโซ่ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับส่วนตัวนี้เป็นโซ่ราวลิ้นนะตัวนี้เป็นโซ่ใหญ่ยาวนะเป็นโซ่ราวลิ้นนะครับส่วน ตัวนี้เลยเป็นตัว มอเตอร์สตาร์ทของเขาลูกใหญ่มากนะทุกคน ตัวนี้ถ้าช่างกิจจำไม่ผิดนะมีราคาเบิกศูนย์เบิกใหม่อยู่ประมาณลูกก็ 3,000 กว่าบาทนะตัวนี้สำหรับเจ้าตัวมอเตอร์สตาร์ทนะของเจ้าตัว xmax 300 นะครับเป็นลูกใหญ่นะครับรหัสของเขาจะเป็น B74 นะสำหรับรุ่น xmax นะครับ ตัวนี้เป็นก้านใหม่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนที่ช่างกิจจะมาพูดทีหลังว่าต้องดูเลขตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูอุปกรณ์ต่างๆก่อน ตัวนี้เป็นตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนะทุกคนปั๊มน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเข้าก็จะปั๊มไปเลี้ยงในตำแหน่งต่างๆ ในจุดต่างๆ ของเครื่องยนต์นะครับ เพื่อเป็นการหล่อลื่น และก็เป็นการระบายความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เป็นปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองสตาร์ทนะติดอยู่กับตัวล้อแม่เหล็กนะทุกคนเป็นเฟืองสตาร์ทนะติดอยู่กับตัวล้อแม่เหล็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม่เหล็กของเขานะทุกคนใหญ่มาก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองไดสตาร์ทตัวนี้เขาจะ อยู่กันอย่างนี้ ตัว ละเอียดตัวนี้ก็จะมาติดกับเจ้าตัว มอเตอร์สตาร์ทส่วนตัวหยาบตัวนี้ก็จะมาเกาะกับเจ้าตัวที่เป็นเฟืองติดกับตัวล้อแม่เหล็กนะเพื่อหมุนสตาร์ทเครื่องนะครับนี่คือตัวเฟืองไดสตาร์ทนะครับส่วนตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว balancer นะทุกคนเป็น balancer นะ balancer ทำหน้าที่อะไรก็คือ balance ของตัวเครื่องนั่นแหละเพื่อไม่ให้เครื่องมันสั่นมันนี่นะเป็นการออกแบบของทางวิศวกรเขาที่ออกแบบมาให้รถให้เครื่องยนต์มีการ balance กันนะถึงจะทำให้รถเครื่องยนต์นิ่งนะ นี่คือตัว balancer ของ xmax 300 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูกสูบนะทุกคน ลูกสูบเป็นรอยนะครับ ตัวนี้น้ำมันเครื่องแห้งนะคันนี้อาการหนักมากนะเพิ่งเป็นเจอคัน เรียกว่าเป็นคันแรกของอำเภอเลยนะทุกคนช่างกิจทำคันนี้นะสำหรับ xmax 300 ที่รื้อเยอะขนาดนี้นะ ส่วนถ้าเปลี่ยนชุดบนก็เคยทำหลายคันแล้วแต่คันนี้เป็นคันแรกที่ต้องผ่าเครื่องนะทุกคนนี่เป็นลูกสูบของเขาใหญ่มาก เครื่องยนต์300 cc 4 วาล์วนะครับนี่ลูกสูบของเขา ส่วนตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้เป็นฝานะทุกคนเป็นฝาวาล์วนะทุกคนฝาบนนะครับ ก็จะลักษณะแบบนี้ตัวนี้เป็น4วาล์วนะนี่คืออีกจุดหนึ่งที่ต้องคำนวณก็คือตัว shim วาล์วที่อยู่ในตัววาล์วเนี่ยทุกคน xmax จะไม่สามารถตั้งวาล์วได้นะทุกคนต้องอาศัยการคำนวณ shim วาล์วนะแล้วก็สั่งเบอร์ shim วาล์วมาใส่นะ สั่งเบอร์ shim วาล์วมาใส่ จะไม่ใช่ขันน็อตตั้งเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะไอ้นี่ก็เป็นกลไกอีกเป็นเคล็ดลับอีกอันนึงสำหรับ xmax 300 การคำนวณ shim วาล์วนะครับตัวนี้ก็เป็นแข้งอีกข้างหนึ่งนะครับซ้ายขวา อีกข้างหนึ่งส่วนตัวนี้เป็นเสื้อสูบนะทุกคนเสื้อสูบใหญ่มากเป็นไดอะซิลนะสำหรับ xmax 300 นะครับเสื้อสูบใหญ่มากก็จะอยู่กับตัวลูกสูบตัวนี้นะทุกคน เราใส่ลูกสูบตัวนี้เข้าไปนี่คือเครื่อง300ใหญ่มากนะทุกคนเนี่ยคือลูกสูบเสื้อสูบของเขานะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นมัดไฟมัดไฟเล็กนิดเดียวนะทุกคนเครื่องยนต์300แต่มัดไฟเขาเล็กนิดเดียวนะทุกคนมัดไฟไม่ได้ใหญ่นะไม่ใหญ่เหมือนตัวนะมัดไฟเล็กนิดเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมัดไฟของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวครอบสายพานนะทุกคนตัวนี้ก็ เป็นถือว่า ไม่ได้มีกลไกอะไรซับซ้อนนะตัวนี้ก็ครอบพังสายพานนะครับครอบสายพานไว้เนาะส่วน สิ่งที่ จำเป็นทีนี้เดี๋ยวช่างกิจจะพามาดูสิ่งที่ เป็นกลไกหรือว่าเป็นวิธีการเป็นขั้นตอนที่เราต้องหาต้องคำนวณนะตัวนี้คือสาเหตุที่ทำให้รถคันนี้ต้องมีการผ่าเครื่องขนาดนี้นะหรือเยอะขนาดนี้นะทุกคนเพราะว่า ตัวชาร์ปของก้านสูบตัวนี้ละลายนะละลายจะสังเกตได้ว่าก้านสูบตัวนี้จะติดเลย ปกติแล้วเนี่ยตัวก้านกับเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย จะหมุนได้นะทุกคนจะหมุนได้นะตัวนี้ติดเลยเนี่ยสังเกตได้ว่าช่างกิจขยับก้านเนี่ยตัวเพลาข้อเบี่ยงเนี่ยก็ขยับตามด้วยนะทุกคนนี่คืออาการของก้านติดนะชาร์ปละลายนะทุกคนพอชาร์ปละลายแล้วเนี่ย ทำไมหลายๆคนสงสัยว่าทำไมไม่สั่งเลยทำไมไม่สั่งเลยคือเจ้าตัว xmax 300 เนี่ยตัวอะไหล่ของชาร์ปเนี่ยเขาจะมีไว้ทั้งหมด4เบอร์นะทุกคนมีไว้ทั้งหมด4เบอร์เราจะต้องอาศัยการคำนวณก่อนที่จะสั่งเจ้าตัวชาร์ปได้นะเราต้องสั่งก้านก่อน ขั้นแรกเลยต้องสั่งก้านก่อนก็คือตัวนี้ เป็นก้านของxmax ที่สั่งมาใหม่นะครับตัวนี้ที่สั่งมาใหม่คือสั่งได้เลยก้านนี่สั่งได้เลยว่าเป็นของ xmax พอเราสั่งก้านของ xmax เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราต้องมาดูตัวเลขที่ก้านทีเนี้ยตัวเลขที่ก้านว่าเขามาเลขไหนนะทุกคนตัวนี้มันจะเป็นสูตรการคำนวณต่างๆของทางวิศวกรที่เขาทำรองรับไว้ในการซ่อมของ xmax อยู่แล้วนะตัวนี้เราไม่ต้องไปรู้ก็ได้เรารู้เพียงแค่ว่าวิธีการมันเป็นยังไงนะครับ ก้านที่ช่างกิจสั่งมาใหม่ได้เป็นเบอร์5นะทุกคนนี่ได้เป็นเบอร์5นี่คือก้านใหม่คือเรายังไม่ต้องรื้อรถก็ได้นะทุกคนแต่ถ้าเรารู้ว่าก้านชาร์ปมันละลายเนี่ยเราสั่งก้านมาเลยสั่งก้านมาก่อนแล้วก็เราจะได้เลขที่ก้านนะเลขตัวนี้แต่ละก้านก็อาจจะมาไม่เหมือนกันนะหรือมาเหมือนกันอันนี้ช่างเกียรติก็ไม่รู้แต่ช่างเกียรติสั่งมาได้เป็นเบอร์5นะได้เบอร์5ทีนี้ตามหลักตามสูตรที่ทางยามาฮ่าเขา ฝึกอบรมมาหรือตั้งไว้เนี่ย เราต้องเอาตัวเลขก้าน มาลบกับเลขที่เพลาข้อเหวี่ยงนะทุกคนเพลาข้อเหวี่ยงนะเลขตัวหน้านะก็คือ ช่างกิจมาลบกับเลข1มาลบกับเลข1ทีนี้5ลบ1มันก็เหลือ4 4เราก็เอาเบอร์4นั้นไปเทียบเป็นรหัสที่จะต้องสั่งตัวแผ่นชาร์ปมานะทุกคนก็คือเขาจะขึ้นเป็นสีเขียว5ลบ1ในเอกสารในคู่มือของทางยามาฮ่าเขาก็จะบอกว่า5ลบ1เท่ากับ4ก็เป็นรหัสอะไรเบอร์4สีเขียวแล้วก็สั่งเจ้าตัวชาร์ปตัวนี้นะทุกคนชาร์ปตัวนี้เราก็สามารถนำมาใส่ตัวนี้ได้นะครับส่วนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้า แล้วเขารู้ได้ไงว่า ตัวก้านได้มาเบอร์5แล้วมาสั่งชาร์ปเบอร์นี้จะรู้ได้ไงว่าตัวเพลาตัวนี้มันสึกหรอเท่าไหร่ตัวนี้ ช่างเกียรติก็ต้องบอกว่า มันเป็น อะไร <laughs> ไม่ใช่ไม่สามารถอธิบายได้ตัวนี้มันเป็นทางหลักของวิศวกรที่เขาคิดที่เขากำหนดที่เขาคำนวณมาแล้วนะทุกคนส่วนตัวแบริ่งซ้ายขวานะทุกคนแบริ่งซ้ายขวาก็ต้องไปดู เลขที่แข้งข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็มาลบกับเพลาข้างซ้ายข้างขวาก็จะได้ตัวแบริ่งมานะแบริ่งตัวไหนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบริ่งตัวไหนก็คือตัวนี้ แบริ่งตัวนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนแบริ่งตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะสั่งได้เลยนะทุกคนเราต้องมาคำนวณหาเบอร์แบริ่งก่อนนะเพราะว่าเขาจะมีเบอร์เขาจะไม่ได้มีแค่เบอร์เดียวนะเราถึงจะรู้ว่ารถที่เราจะทำเนี่ยเราใส่แบริ่งเบอร์ไหนนะครับถึงจะไม่มีปัญหาคำว่ามีปัญหาก็คือพอทำไปแล้วนี่รถวิ่งไปได้สักพักมีปัญหามีเสียงดังโน่นนี่นั่นนั่นแหละคือปัญหาในการคำนวณแผ่นชาร์ปไม่ตรงในการคำนวณตัวชามตัวแบริ่งไม่ถูกเบอร์ก็จะเกิดปัญหาแบบนั้นนะทุกคน ถือว่า xmax เป็นการซ่อมที่มีขั้นตอนที่เยอะแยะนะทุกคน ตัวนี้ตัวเพลาของเจ้าตัว xmax 300 นะเขาจะมีบาร์โค้ดให้ด้วยนะทุกคนจะเห็นว่าจะมีบาร์โค้ดตรงนี้นะทุกคนแล้วเขาจะมีเลขต่างๆที่ระบุไว้ข้างซ้ายข้างขวาโน่นนี่นั่นนะ ตัวเลขต่างๆนี้มันจะอยู่ในสูตรคำนวณของทาง Yamaha นะทุกคนจะอยู่ในคู่มือนะเราต้องดูเลขของแข้งซ้ายขวาเพื่อมาลบ กับเจ้าตัวเลขของเพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็จะได้เป็นเบอร์ ของชาร์ปจะได้เป็นเบอร์ของแบริ่งแต่ละข้างนะซ้ายขวาตัวนี้ก็บวกลบกันคนละอย่างนะข้างซ้ายกับข้างขวาตัวนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ มีขั้นตอนนะมีวิธีการอยู่นะครับสำหรับการทำนะตัว ข้อเหวี่ยงนะตัวนี้สังเกตดูทุกคน เขาจะมีการเจาะ balance ตัวนี้ก็มีความสำคัญนะตัวนี้ก็เป็นเคล็ดลับเป็นสูตรลับของแต่ละค่ายนะการเจาะตัวเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้นะเพื่อเป็นการ balance น้ำหนักนะเพื่อการหมุนต่างๆนะ เป็นความลับใครที่ทำสายรถแข่งสายซิ่งน่าจะรู้ดีนะว่าการเจาะ balance เนี่ยเขาเจาะเพื่ออะไรแล้วก็ต้องเจาะแบบไหนนะครับตัวนี้ก้านติดสนิทเลยนะทุกคนติดสนิทมากเนี่ย ยังไม่ได้ถอดออกเดี๋ยวช่างเกียรติทำการสั่งเบอร์ชาร์ปเสร็จเรียบร้อยนะยังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวชาร์ปมาช่างกิจจะทำการประกอบแล้วรอติดตามดูว่า XMAX คันนี้จะกลับมาสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับนี่คือกองอะไหล่ของเขาแยกทุกชิ้นแบบนี้เลยนะทุกคนสำหรับ XMAX คันนี้นะเนี่ยเครื่องเขาอยู่นี่ ยังจอดอยู่นี่นิ่งๆนานๆหน่อยนะทุกคนเป็นการเรียนรู้ใครที่สนใจนะใครที่ไม่สนใจไม่ต้องดูนะคลิปนี้เพราะว่า มันจะมีแค่คนที่สนใจเท่านั้นแหละที่ดูคลิปในเรื่องของการซ่อมต่างๆนั่นนี่คือรูปร่างหน้าตาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของเครื่อง xmax 300 สังเกตมาเล่าให้ฟังพอคร่าวๆพอให้ทุกคนรู้พอประมาณนะครับสำหรับเรื่องการซ่อมของ xmax นะครับรอติดตามกันนะครับว่าคันนี้จะกลับมาคืนชีพได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะมาเป็นปกติหรือเปล่านะครับสำหรับ xmax 300 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ